มาดูกันดีกว่าว่าเรามีอะไรในโปรแกรมบ้าง น่ากลัวจังเลย ฉันไม่รู้ว่าจะกดตรงไหนดี ปุ่มนี้หรือปุ่มนี้ ฉันจะเลือกปุ่มนี้แล้วกัน มันคืออะไรนะ มีหญ้าแหลมๆพุ่งออกมาด้วย แม่เจ้าคมมาก ว้าวโมนิก้ากดปุ่มแล้ว ว้าว ช่วยด้วย ฉันติดอยู่ในนี้ โอ้เจ็บจัง เธอดูจะไม่ชอบเท่าไหร่ ฉันคิดว่าฉันควรระวังในสิ่งที่ฉันเลือก ฉันต้องไม่พลาด ฉันต้องขอให้ตัวเองโชคดี เอาละ แล้วมันคืออะไรเนี่ยดูเหมือนขนสีชมพูเลย เออ น่าเบื่อ ว้าวในนี้สวยจังเลยและยังนุ่มอีกด้วย กำแพงน่าสัมผัสมากเลย โอ้ น่ารักจัง แต่ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ฉันกำลังตกลงไป ช่วยฉันด้วย โอ้ นั่นเสียงอะไรนะ ฉันไม่เข้าใจเลยเกิดอะไรขึ้นในนั้น ไงลิลลี่ ขอบคุณที่ช่วยรับฉันไว้นะ เธออยู่ในที่ที่ดีจังเลย โมนิก้าทำไมนี้ได้ไงเนี่ย ทุกอย่างต้องเข้ามากับที่เดิมแล้ว ดีขึ้นเยอะ ครั้งนี้ใครจะเป็นคนเริ่มเหรอ ฉันยังไม่ตัดสินใจเลยว่าจะเลือกอะไร งั้นก็ โมนิก้าเธอเป็นคนแรกอีกแล้ว โอ้พระเจ้า ว่าไง มันคืออะไรล่ะ เรื่องสำคัญแบบนี้ไม่ควรรีบร้อน จะเสกมันมาเดี๋ยวนี้เลย มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ว้าวกล้วยสีดำ สุดยอดไปเลย โอ้ยหัวฉัน มันคืออะไรนะ กล้วยสีดำงั้นเหรอ ฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย แถมยังมีเยอะมากเลยเธอน่าจะโยนลงมาอย่างระมัดระวังกว่านี้นะ ฉันหวังว่ากล้วยพวกนี้จะอร่อยเหมือนกล้วยทั่วไป ฉันคิดว่าฉันควรจะลองดู มันดูน่ากินดี โอ้อร่อยจังเลย ครั้งนี้ฉันเลือกถูกแล้ว ฉันหวังมันจะเป็นแบบนี้ตลอดนะ นั่นคืออะไรนะ เปลือกเหรอ ช่างไร้มารยาทจริงๆโมนิก้า ฉันขอโทษแต่ฉันไม่ที่ทิ้งนี่ ระวังด้วย มันเกือบโดนหน้าฉันแน่ ตอนนี้ก็เอาของเหลือเธอไปด้วย หยุดทิ้งขยะนะ ฉันจะไม่ทำความสะอาดมันเด็ดขาด ฉันไม่คิดว่าเธอจะเป็นคนสกปรกแบบนี้ ไปหาลิลลี่ดีกว่า ขอบคุณนะที่มาหาฉันแต่ฉันตัดสินใจไม่ได้เลย ฉันคิดว่าฉันควรกดไปสุ่มๆไปเลย มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว เธอโชคดีมากลิลลี่ ยินดีด้วย เธอได้รับนูเทลล่าสีชมพูขวดใหญ่ ฉันเองก็ไม่ปฏิเสธที่จะลองนะ ฉันน่าหนอมันอร่อยมาก โอ้ใช่ สุดยอดไปเลย เยี่ยมจริงๆ และตอนนี้ก็ได้เวลามอบให้เจ้าของที่ถูกต้องแล้ว เตรียมท้องสำหรับมื้อเที่ยงแสนอร่อย มันคืออะไรนะทำไมมันเหนียวจังเลย กลิ่นหอมดีนะ และฉันชอบรสชาติแบบนี้ นี่คือนูเทลล่าจริงๆเหรอ ฉันโชคดีจัง กินให้อร่อยนะ เป็นไงเธอชอบไหม โอ้ใช่ เลียนิ้วได้เลย ขอบคุณมาก ว้าวนูเทลล่าเยอะมากเลยบนพื้น ฉันจะกินมันให้หมดเลย อีมันสกปรกนะ สาวๆพวกเธอนี่ไม่มีมารยาทจริงๆ โมนิก้าฉันเกือบลงเพราะเธอเลยเมื่อกี้นี้กว่าแกว่งทำมันเต็มไปหมดเลย ใครจะเป็นผู้กล้าในครั้งนี้ล่ะ ฉันพร้อมแล้วที่จะลองแม้จะยังกลัวอยู่ ลิลลี่เธอตัดสินใจได้แล้ว ตั้งสติหน่อย เวลาจะหมดแล้วนะ ฉันเลือกแล้ว มันคืออะไรล่ะ เดี๋ยวเธอก็ได้รู้ ให้เวลาฉันสักสองสามวิเพื่อเตรียมทุกอย่างให้พร้อม เธอเลือกโซดา แสนอร่อย ยินดีด้วยนะ ฉันอยากจะลองเองเลยล่ะ แต่ฉันต้องให้เธอจนหยดสุดท้ายเลย ว้าว ฉันชอบมัน รสชาติถูกใจฉันเลย แต่ฉันคิดว่าเพียงพอแล้วล่ะ ฉันหยุดไม่ได้นะ พอแล้ว มันเปียกเกินไปแล้วนะ สถานการณ์ควบคุมไม่อยู่ ฉันเปียกหมดเลย หยุดนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้จะหมดแล้วล่ะ ในที่สุด ฉันคิดว่าฉันจะเกือบทนไม่ไหวแน่ ถึงเวลาตั้งสติแล้ว งั้นก็ไม่รบกวนแล้วนะ โอ้ย หัวฉัน ทำไมลิลลี่ถึงได้อะไรแปลกเสมอเลยนะ แต่ก็นะ มันไม่ใช่ธุระของฉัน โมนิก้ากำลังรอฉันอยู่ ฉันเกือบจะเลือกปุ่มได้แล้ว ขอเวลาคิดอีกหน่อยนะ ใช่แล้วฉันกดแล้ว ทำได้ดีมากโมนิก้า ครั้งนี้เธอเลือกได้อย่างรวดเร็ว มาดูกันว่าเธอจะได้อะไร ว้าวเบอร์เกอร์ฉันใหญ่มาก ยินดีด้วยนะ นี่เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมเลย ฉันคิดว่าไม่ต้องใช้ฝาปิดอีกแล้วล่ะ แต่เบอร์เกอร์นี้มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะมันเย็นมากเลย โอ้แต่ฉันมีนี่ด้วยนะ ฉันทำให้มันร้อนด้วยเตาแก๊ส ถูกต้องแล้วไม่ยากเลย แค่ต้องรออีกนิดหน่อย ฉันคิดว่าฉันทำได้ดีมาก สิ่งที่สำคัญคืออย่ารีบร้อน ฉันสามารถได้กลิ่นหอมของขนมปังอุ่นๆแล้วล่ะ โอ้ไม่นะ เบอร์เกอร์มันไหม้เป็นจุณเลย ฉันจะทำเป็นว่ามันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็แล้วกัน เธอจะไม่บอกใครใช่ไหม เอาเลยโมนิก้านี่เพื่อเธอนะ คิดเท่าที่ทันสมัยที่สุดเลย เอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันหายใจไม่ออก พอแล้ว หยุดที ตามใจเธอ ยังไงก็ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ยฉันรู้สึกเหมือนนอนในเตาเผาถ่านเลย ฉันต้องอาบน้ำเลยนะเนี่ย ฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ นกน้อยในกรงของฉันเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้สิ มันเลือกได้ลำบากมากเลย แต่เธอก็ทำมันได้ ลิลลี่ ฉันชื่นชมเธอนะ มาแล้ว เตรียมรับสิ่งที่คู่ควร อย่ากลัวไป เธอต้องชอบมันแน่นอน มันน่ากินมาก โอ้ หนักจังเลย หลังแทบหักแน่ วันนี้ฉันคงต้องไปนวดแล้ว ดูว่ามีกล่องยักษ์นี่สิ แม่เจ้า มันเริ่มแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ว้าว มันคือบะหมี่ เจ๋งมาก ฉันไม่ควรกลัวแล้ว รสชาติก็เด็ดด้วย ในที่สุดฉันก็ได้กินอาหารดีบ้าง และมีเยอะมากเลย ฉันหิวสุดๆเลย ชาเลนจ์นี้ทำให้ฉันหมดแรงเลยอะฉันต้องเติมพลังแล้ว ฉันดีใจที่ทุกอย่างออกมาดี โอ้ ฉันเกือบลืมให้ตะเกียบนะ แต่ฉันเห็นว่าเธอไม่ต้องการมันแล้วล่ะ พระเจ้า นั่นพุงเหรอ อร่อยจังเลย ฉันกินอิ่มแปร่เลย ตอนนี้ฉันก็ต้องพักผ่อนได้แล้วล่ะ โอ้ยังมีบะหมี่เหลืออยู่ เยี่ยม ฉันจะไม่ปฏิเสธของกินอยู่แล้ว เออ ทนดูไม่ไหวแล้ว สยองสุดๆเลย ฉันไปหาโมนิก้าดีกว่า อย่าเพิ่งรีบร้อน ฉันยังคิดอยู่ การเลือกนั้นยากมากเลยนะ ฉันคิดว่าฉันจะเลือกปุ่มนี้แหละ ฉันพร้อมแล้วสำหรับทุกอย่าง ฉันดีใจที่ยินนะ กล้าหาญมาก ถ้าอย่างนั้นเธอก็ได้ตาของฉัน กลัวเหรอ ฉันคิดว่าฉันเป็นอัจฉริยะที่ชั่วร้ายจริงๆ เธอเชื่อไหมว่านี่เป็นตาของฉัน ฉันแค่ล้อเล่นนะ มันคือเยลลี่ลูกตาต่างหาก และดูเหมือนว่ามีสอดไส้ข้างในด้วยนะ มาดูกันดีกว่า ว้าวใช่แล้ว มีแยมอยู่ข้างในด้วย น่ากินมากเลย โอ้ ต้องลองแล้วล่ะ สุดยอด โมนิก้าเธอจะรักมัน งั้นก็เริ่มกันที่ไส้ก่อนละกันนะ ที่สำคัญคืออย่าทำลูกตาตก มันหนักมาก ดูเหมือนมีบางอย่างไหลลงมาล่ะ ฉันสงสัยจะมันคืออะไรกลิ่นหอมมาก ดูเหมือนว่าจะเป็นแยมหวานนะ ว้าว อย่าหยุดนะ ฉันอยากกินอีก ดีมากเลย เธอไม่รู้หรอก ฉันดีใจมากนะที่เลือกได้ถูกต้องนะ ยินดีนะโมนิก้า โอ้ ฉันถือลูกปลาไม่ไหวแล้ว โทษทีเป็นไงบ้าง ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย เอามันออกไปแล้วเข้า นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันคิดว่าฉันต้องดูมันใกล้ๆนะ แล้วก็สัมผัสด้วย ฉันจะลองชิมดู แล้วมันคือ ว้าว มันคือเยลลี่ สุดยอด เราต้องกินมันกับแยมด้วย เป็นการผสมผสานที่ยอดเยี่ยม ฉันได้โชคดีจริงๆโอ้ฉันนึกว่าฉันทำเธอบาดเจ็บแล้ว ดีเลย ไม่งั้นฉันคงต้องโทษตัวเองนะแต่มันสกปรกมาก มันดูน่าขยะแขยงมากเลย ฉันไม่อยากเห็นมัน เยลลี่ลูกตาใหญ่สุดๆเลย นี่เพราะฉันกินไปอีกนานเลย สุดยอด ก่อนอื่นเธอต้องกำจัดขยะทั้งหมดก่อน ทำไมถึงมีของที่ไม่จำเป็นมากมายขนาดนี้เลยนะ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าพลังของฉันมีประโยชน์ในการทำความสะอาดด้วย แถมยังสามารถเคลื่อนเตียงได้ด้วย แต่ยังไม่พอนะ สิ่งที่สำคัญคือกำจัดขยะเล็กๆได้ด้วยละ เท่านี้ก็เรียบร้อย แล้วเราจะทำอะไรต่อดีนะ ต่อไปก็ของเธอ ลิลลี่ ด้วยความยินดีเลย ด้วยดินวิเศษนี้ ฉันจะปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์เวทมนต์ ส่วนฉันจะรดน้ำ และก็ยังเป็นน้ำวิเศษด้วย และตอนนี้เม็ดพันธุ์เหล่านี้ จะเติบโตเป็นเตียงนอนแสนสวย ดูสิว่ามันสวยงามขนาดไหน และยังแข็งแรงมากด้วย เจ๋งเลย แต่เตียงอันเดียวยังไม่พอนะสำหรับพวกเรานะ เธอต้องทำอันที่สองด้วย ฉันและพลังไฟของฉันจะจัดการเรื่องนั้นเดี๋ยวนี้เอง เรียบร้อย ตอนนี้เราก็มีเตียงสุดเจ๋งแล้วสองเตียงเลย สาวๆ ได้เวลาระบายสีกันแล้ว เป็นกิจกรรมที่ผ่อนคลายมากเลยอะก็แค่เถาวัลย์พวกนี้มันเกะกะเกินไป นี่มันแย่มากเลย สกปรกสุดๆ การทาสีน่าจะกลบมันได้นะ มันต้องออกมาเจ๋งมากแน่นอน สาวๆ อย่าลืมทาบันไดด้วยนะ เราต้องใช้ปีนขึ้นชั้นสองนะ แน่นอน แต่มันจะเจ๋งมากกว่าถ้าเธอบินขึ้นเตียงด้วยพลังลมของฉัน แล้วก็นะ อย่าลืมทาสีชั้นสองด้วย ให้เหมือนชั้นแรกเลยเตียงของเราต้องออกมาสวยมากแน่ๆเลย สาวๆ พวกเรานี่คือทีมเวิร์กที่เยี่ยมมาก ขั้นตอนแรกเสร็จแล้วล่ะ ตอนนี้ก็มาถึงเรื่องความสะดวกสบาย ก็หมายถึงทำให้เตียงทั้งนุ่มและก็สบายนะ นอกจากนี้การตกแต่งด้วยต้นไม้ก็ไม่เสียหายนะ น่ารักจังเลย ต่อจากนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจว่าทำไมต้นไม้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์นะ แต่ไม่ใช่แค่ตกแต่งด้วยต้นไม้นะ ยังรวมถึงผนังด้วย เพื่อให้ใครไม่มารบกวนฉันในเวลาที่ฉันหลับนะสิ ลิลลี่เธอทำเสร็จแล้วเหรอ งั้นก็ถึงเวลาที่ฉันต้องแปลงโฉมในส่วนของที่นอนแล้วสิ ไม่มีอะไรจะนุ่มนวลไปกว่าเมฆสีขาวนุ่มฟูแล้ว แค่ต้องเอามันมากระจายให้ทั่วนะ จากนั้นก็เพิ่มไฟให้สวยงาม สวยจังเลย เหมือนนั่งอยู่บนก้อนเมฆจริงๆด้วย นี่สิเวทมนต์ ฉันจะเอาทั้งผ้าห่มและหมอนนุ่มๆมา แต่นั้นยังไม่พอนะ มันจะสมบูรณ์แบบมากขึ้น ถ้าฉันเพิ่มสระว่ายน้ำด้วย ลูซี่ เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันอยากให้เธอเป่าลมให้หน่อยนะ ง่ายมาก เพื่อเพื่อนทำไมจะไม่ได้ล่ะ ขอบคุณนะ เป็นไงดีมากเลยใช่ไหม เยี่ยมเลย จากนั้นก็เติมน้ำให้เต็ม เยี่ยมมาก ตอนนี้เตียงของฉันต้องสนุกยิ่งขึ้น ไม่มีอะไรดีไปกว่าการเล่นน้ำในสระแล้วล่ะ ฉันคิดว่าทุกคนต้องเห็นด้วยกับฉันนะ โดยเฉพาะเมื่อเป็ดน่ารักอยู่ในสระน้ำด้วยแบบนี้เลย เหนื่อยแล้วล่ะ ลูซี่ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธออีกแล้ว เป่าฉันให้แห้งทีสิ อ๋อก็ได้ ขอบคุณนะ อย่ารบกวนฉันอีกนะ ฉันกำลังนั่งสมาธิอยู่นะ ไม่มีอะไรจะอบอุ่นไปกว่าผ้าห่มสีแดงและหมอนสีแดงแล้วล่ะ แบบนี้เลยสวยงามมาก แต่จู่ๆฉันก็รู้สึกหิวขึ้นมานะสิ ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วล่ะว่าวันนี้จะกินอะไรเป็นมื้อเที่ยง ก่อนอื่นฉันต้องก่อกองไฟ เธอไม่คิดว่าอากาศในห้องนี้มันเย็นเกินไปเหรอ อืม ดีมากเลยมัชเมลโล่เนี่ย สาวๆขอให้ฉันกินอร่อยด้วยนะ มีบางอย่างขาดหายไปนะ เราต้องเพิ่มของตกแต่งสักหน่อยแล้ว ก็เช่นดอกไม้ไง มันต้องเข้ากับเตียงของฉันมากแน่นอน แล้วก็เพิ่มไฟด้วย ฉันหิวจังเลย ทุกคนคงไม่ว่าใช่ไหมถ้าฉันจะปลูกต้นส้มข้างๆเตียงของเราน่ะ ว้าว ฉันชอบจังเลย เจ๋งมาก ส้ม ฉันชอบกินส้มมาก นอกจากนี้ยังเป็นตัวเลือกที่ดีด้วยนะ ฉันกินอาหารแค่นี้เพื่อพืชผักเท่านั้นแหละ ฉันไม่เห็นด้วยกับลิลลี่ แต่เตียงของฉันยังขาดอะไรไปบางอย่างนะ ฉันคิดว่ามันเป็นผ้าม่านนี่แหละ สีแดงเหมาะมาก ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนอยู่บ้านจริงๆเลย มันทั้งอบอุ่นและสวยงามมาก แค่ต้องเพิ่มไฟสักหน่อยอะ เป็นไงล่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็สมบูรณ์แบบ ยังขาดอะไรไปอยู่นะ โอ้ใช่แล้ว ปลา โอ้ปลาฉันจะกลับมาทำปลาย่างนะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่ปล่อยคนทำบ้าทำอะไรแกหรอก นี่ปลาฉันหายไปไหนนะ แล้วฉันจะกินอะไรล่ะทีเนี้ย ตอนนี้ฉันก็ได้เพื่อนมาแล้ว ฉันจะตั้งชื่อว่า นิโม มันทำให้เตียงของฉันสวยงามมากขึ้นเลยล่ะ ฉันจะเพิ่มอะไรอีกดีนะ ใช่แล้วฉันใช้ม่านพวกนี้ ตอนนี้เตียงของฉันก็เป็นส่วนตัวมากขึ้น และแน่นอนเพิ่มไฟก็ไม่เสียหาย สวยงามมากเลยล่ะ มันเลิศมาก ส่วนฉันกำลังคิดถึงเพื่อนๆ เมฆน้อยจงมา นุ่มฟูมากเลย แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะ สายรุ้งต้องเข้าก้อนเมฆด้วย ใครไม่ชอบสายรุ้งบ้าง แน่นอนว่าไม่มี น่ารักจังเลย ฉันสามารถเล่นกับมันตลอดเวลาเลย สาวๆพวกเธอพูดถูก ผ้าม่านก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ ม่านช่วยสร้างบรรยากาศทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังนั่งอยู่บนก้อนเมฆบนท้องฟ้าเลยล่ะ ที่เหลือแค่เพิ่มไฟไง ก็เป็นไงล่ะชอบมะ สาวๆ พวกเราแปลงโฉมห้องเสร็จแล้ว งั้นก็มาจัดไฟดิสโก้ฉลองกันเถอะ พวกเราน่ามาฉลาดจริงๆ สวยงามมากเลย ฉันจะไปเอาบางอย่างมาเหมือนกันนะ เดี๋ยวมานะ ฉันทำเค้กได้น่ากินสุดๆเลย เหลือก็แค่เพิ่มท็อปปิ้งอีกนิดหน่อย สวยงามมาก ว้าว เค้ก นี่แหละที่ฉันต้องการ นี่มันวันอะไรกันเนี่ย อาหารของฉันหายไปไหนหมดแล้วอะสาวๆ ฉันเอาเค้กมาแล้วล่ะ มากินเพื่อฉลองเตียงใหม่ของเรากันเถอะ น่าอร่อยจังเลย แค่ชิ้นเดียวไม่พอแน่ โอ้ดีจังเลย มันยังไม่อิ่มนะสิ โอ้ดูเหมือนว่าจะมีอีกชิ้นนะ ดีจัง นี่เจส เธอก็ขโมยเค้กของฉันได้ยังไงกันนะ ฉันคิดว่าเราจะไม่สู้กันแล้วนะ แต่เธอบังคับให้ฉันต้องทำ เธอทำทุกอย่างพังหมดเลย ไม่เสียใจบ้างเหรอ โอ้เดี๋ยวเรามาสร้างกันใหม่กันเถอะนะ ไม่เป็นไรโหพวกเธอเนี่ยจริงๆเลยนะ